สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนนี้ค่ะ เรามาดูกันว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ พฤษภขอดูพลังงานความรักของคุณหน่อย โอ้ ไพ่ The Sun ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ อืม พลังงานความรักของคุณเนี่ย นกรู้สึกว่า เดี๋ยวนกขอเปิดให้หมด อืม Six of Cups High Priestess โอเค เป็นพลังงานของ คำตอบอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในใจคุณนะคะ คุณจะได้รู้คำตอบในใจตัวเองว่าคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ ความรักที่คุณมีอยู่แล้ว คุณอยากจะไปต่อไหมนะคะ นะ คุณอาจจะเป็น คนเก่าๆที่เคย ห่างกันไปแล้วก็กลับมาคุยกันอีกก็ได้ หรือว่า เป็นรักต่างวัยเนาะ ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังดูเงียบๆนิ่งๆอยู่ แล้วในช่วงนี้นกมองว่า เหมือนมีสารอะไรบางอย่างส่งถึงคุณนะคะ ให้คุณได้คำตอบ เกี่ยวกับความรักครั้งนี้ว่าคุณควรที่จะไปต่อไหมนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ไพ่ตกค่ะทุกคน คุณควรที่จะไปต่อในความรักครั้งนี้ไหมนะคะ เพราะว่าบางคนน่ะคิดมานานแล้ว คิดมานานแล้วความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะรอความชัดเจน รอ รอสถานะจากคนคนนี้อยู่ แต่เขาไม่ให้คุณไหมนะคะ ที่นกเห็นเนาะ เขาอาจจะใจเย็นเกินไป เขาอาจจะไปทำในสิ่งที่เขาให้ความสนใจ ไม่ค่อยมาใส่ใจในเรื่องนี้กับเราสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อืม พลังงานก็เหมือนกับ คุณจะได้คำตอบนั่นแหละนะคะว่า ความรักครั้งนี้ใช่สำหรับคุณจริงๆไหมนะคะ เหมือนเป็นคำตอบในใจที่ทำให้คุณได้ชัดเจนว่าคุณยังอยากจะอยู่ตรงนี้ไหมนะคะ จะไปต่อกับคนคนนี้ไหม คนคนนี้ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณไหมนะคะ จะเป็นช่วงเวลาประมาณนี้นะ ความรู้สึกนี้จะเกิดขึ้น อ่า โอเค จริงๆพลังงานก็ เป็นความรู้สึกของเขาด้วยก็ได้นะคะ ที่เขา จะรู้สึกชัดเจนว่าคุณเป็นรักที่ใช่เป็นคนสำคัญของเขานะคะ หลังจากที่ เขา ไม่ชัดเจนมานานนะคะ หรือว่า คิดมานานเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ ก็เป็นไปได้ว่า เขาเองอ่ะก็พร้อมมากๆนะคะ ในตอนนี้ที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ เขาพร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะรักคุณ อย่างหมดหัวใจนะ นี่คือสิ่งที่นกเห็น ก็เหมือนกับว่า ถ้าไม่ใช่ก็คือ ตัวเราเองก็ได้คำตอบนะคะ หรือถ้าใช่เหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้ก็ได้เดินหน้าต่อ ซึ่งนกมองว่า มีพลังงานของการที่คุณทั้งคู่จะไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ เขาคนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะให้ความชัดเจนกับคุณเนาะ มีชาวพฤษภธาตุน้ำขึ้นมาค่ะ กรกฎพิจิกมีน ชาวราศีเมถุน ชาววันอาทิตย์นะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณหน่อย Nine of Swords เรื่องของคุณคือ มีผลต่อใจเขามากเลยนะคะ มีผลต่อใจเขามาก แล้วก็ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมา เนี่ย เอ่อ จากคนที่ อาจจะ ไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรัก หรือว่าเขา ไม่ได้คิดจริงจังก็ได้นะ เอาจริงๆไพ่นะคะ ดูเหมือนเขายังไม่ได้พร้อมกับการผูกมัดหรืออะไรเท่าไหร่นะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบด้วย แต่เขารู้สึกกับคุณมากๆอะนะ ตัวเขาเองก็อาจจะยัง ให้คำตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะ ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกกับคุณขนาดนี้นะคะ แต่ทีนี้ความรู้สึกของเขาอะค่ะ นับวันก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้นะคะ เขาแน่ใจแล้วว่า เขาไม่สามารถที่จะ ขาดคุณได้นะคะ เขาต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้แล้วแหละนะคะ นกรู้สึกว่าเขาอะ อยากจะเป็นเจ้าของคุณนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมขึ้นมาค่ะ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ อืม ถึงเวลาละที่เขาอยากที่จะชัดเจนกับคุณเปิดเผยความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีตัวเลือกอื่นๆด้วยนะ มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ หรือเขายังไม่พร้อมที่จะเลือก เลือกหรือว่าตัดสินใจนะคะ ว่าจะยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ เขาเองก็เป็นคนเปิดใจยากนะ นกรู้สึกว่าคุณทั้งคู่เป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจง่ายๆด้วยกันทั้งคู่เลยอะ อืม แต่ตอนนี้เขามีความชัดเจนในใจเขาแล้วว่าเขารู้สึกกับคุณเป็นพิเศษนะคะ คุณคือคนที่เขารักและปรารถนานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนกมองว่า เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ นะ เพราะว่าพลังงานของเขาเนี่ย เขาอยากหนักแน่นอยากมั่นคงในความรักครั้งนี้แล้วอะค่ะ ชาวธาตุไฟขึ้นมาด้วยค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ขอดู action ของเขาหน่อย เขาอาจจะเด็กกว่าคุณได้นะคะ คนคนนี้เขาเคยเสียใจกับความรักมา เขาอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรักแล้วนะคะ หรือเขามีความกลัวในใจนะ แต่พอมาเจอคุณอะค่ะ เขาเป็นไพ่สเตรนจ์เลยอะ เขารู้สึกถึงความปลอดภัย เขารู้สึกถึงความรักความอบอุ่น ที่เขาได้รับจากคุณนะคะ คุณเหมือนเป็นข่าวดีที่เข้ามาในชีวิตเขาอะ นกมองว่าเขาพร้อมมากๆแล้วนะ ที่จะมอบหัวใจทั้งหมดของเขาให้กับคุณแต่เพียงผู้เดียวอะ เป็นช่วงเวลาที่เขาชัดเจนในใจเขาอะค่ะว่าเขารักคุณมากขนาดไหน และเขาก็พร้อมแล้วที่จะตัดสินใจที่จะมีคุณแค่คนเดียวอะ เออ คุณเป็นข่าวดีในชีวิตของเขาแบบที่สุดเลยนะ ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยนะคะ คุณและเขามีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันทุกๆอย่างเลย แต่ว่าเป็นความต่างที่เข้ากันได้ดีเนาะ พลังงานชาวธาตุดินขึ้นมาพฤษภกันมังกร อืม คนคนนี้คือ ยังไงก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ แล้วก็ เอ่อ ปกป้องดูแลคุณ ก่อนหน้านี้ที่เขาไม่ชัดเจน นกมองว่า เขาอาจจะยังไม่มั่นใจนะคะ เขาอาจจะยังไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ แต่ณเวลาเนี้ยเขาชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ และเขาก็จะแอคชั่นอย่างที่นกบอกไปนะคะ อืม มาดูแนวโน้มกันนะคะ ขอดูแนวโน้มบทสรุปความรักของ ความรักของคุณนะคะ ดูสิ คนคนนี้ค่ะ เขาจะพยายามแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจกับความรักครั้งนี้มากๆ พฤษภนะ เขาจะมีคอมมิตเมนต์กับคุณอ่ะ คุณเป็นความรักของเขานะคะ เขาอยากมีคุณเป็นคู่ชีวิต คนคนนี้น่าจะเป็นเนื้อคู่ของคุณแล้วแหละนะคะ นะ ไพ่ขึ้นมาขนาดนี้ คุณทั้งคู่จะมีความสุขร่วมกันนะ พอดู คนคนนี้เขาจะไม่ไปไหนจากคุณจริงๆค่ะ เขาเริ่มคิดเริ่มมองการไกลกับคุณ จะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะว่าเราจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างไร จะทำอย่างไรนะคะ จะมีแผนสำหรับอนาคตระหว่างคุณและเขาแน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่นกเห็นนะ ไพ่สรุปดีมาก เพราะฉะนั้นนกมองว่าถ้าคุณอยู่ในช่วงที่แบบรอความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบนะคะ คุณจะได้รู้ความจริง ว่าความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อได้ไหมนะคะ หรือว่าโอ้พยายามไปก็ไปต่อไม่ได้จริงๆ คุณก็จะได้คำตอบเช่นกันนะคะ เหมือนเป็นความจริงอะนะ ไพ่ Judgment ขึ้นมาเป็นความจริงที่จะต้องที่จะต้องรับรู้นะคะว่าควรอยู่ต่อไหม หรือว่าควรที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็จะเป็นพลังพลังงานประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของคุณในช่วงนี้อืมพลังงานของความสุข ความรัก ความ ความรัก ความเมตตา ความอบอุ่นในหัวใจนะคะ คนที่เป็นที่รักกำลังโอ้โหขึ้นมาเยอะมากมายเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นเนาะว่าคนคนนี้เขารักคุณนะ เขาก็รักคุณเหมือนที่คุณรักเขานั่นแหละ เขาจะทำให้ดีที่สุดนะคะ เขาจะเป็นความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะสำหรับคนคนนี้ โอเค ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนให้กับช่องของเราทุกๆช่องทางค่ะ ใครสนใจนะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของคุณเอง คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ